แล้วครูรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามสมมตินะถ้าใจคุณไม่ซื่อสัตย์คุณใช้ของดี ชิบหายหายนะนะฮะ โปรดระวังด้วย คุณอนันต์โทษมหันต์ไม่พร้อมรับอย่าซื้อไม่พร้อมบวกอย่าบูชาไม่พร้อมศรัทธาอย่าจัดไปโอเคไหมคะดังนั้นวันนี้คุณต้องมีพลังบวกคุณต้องพร้อมที่จะบวกย้ำนะคะถ้าวันนี้คุณใจคอห่อเหี่ยวคุณใช้ของมงคลยิ่งเหี่ยวใหญ่เลย ถ้าคุณคิดดีคูณสอง คุณบอกต่อเรื่องราวดีๆคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าใช้ดีไม่บอกใคร ติดลบ เก็บไว้เป็นความลับคนเดียวขี้หวงอด ตัวนี้นะคะเป็นเซตใหญ่ไฟกระพริบนะคะเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะสำหรับคนที่อยากจะลองของและลองความเชื่อด้านดีไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อนะคะ แคปรูปไว้ก่อนในนี้ประกอบไปด้วยน้ำหอมพลังงานหินหกกลิ่นนะคะเทียนมงคลมั่งคั่งหกกลิ่นกระเป๋าดักทรัพย์และกระเป๋าโกยทรัพย์นะคะมูลค่ารวมเท่าไหร่ไม่รู้ลองไปคูณดูนะคะราคาตัวแทนหมดนี่ประมาณน่าจะประมาณ สองหมื่น บาทนะคะแต่จริงๆแล้วน่าจะประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะซึ่งวันนี้ครูจะให้เราอธิษฐานจิตนะคะยังไม่ต้องคำนวณเรื่องราคาคิดอย่างเดียวเลย อ่ะครูยิ้มค่ะแคป โอเคเนาะอ่ะ อธิษฐานจิตก่อนว่าถ้าสินค้าครูตามีพลังงานดีจริงๆ ครูให้ระบุไปเลยนะคะภายในห้าวันนี้คุณจะต้องมีสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าเกิดคุณเจอปาฏิหาริย์หรือสิ่งดีๆเข้ามาคุณจะมาบูชาเซตนี้ อืมครูชอบให้คนอธิษฐานจิตครูไม่ชอบขายสินค้าโดยปราศจากที่เขาไม่ได้ผลลัพธ์ถ้าของจริงต้องเห็นผลถ้ายอดธุรกิจที่คุณทำเฮงปังจริงคุณจะชอบบูชาและจะบอกต่อ ถ้าของเฮงปังจริงไม่ว่าคุณจับค้าขายคุณทำธุรกิจอะไรอยู่คุณกำลังขายที่ขายทางขายบ้านขายรถขายประกันชีวิตลองอธิษฐานจิต ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่เทียนเท่าไหร่นะคะแม่ลืมราคาลูกเชื่อแม่ไหม เทียนหกกลิ่น จุดแค่วันละสิบห้านาทีแล้วดับพอแล้ว ครูไม่มีนะบูชาเวลาบูชาของมงคลต้องบูชาราคาเต็ม นะคะบูชาราคาเต็มแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยสั่งชุดแบบเนี้ยสามารถสมัครตัวแทนได้เลยนั่นก็คือราคาเต็มของตัวแทนเหมือนกันถ้างบไม่มีนะคะงบไม่มีไปอธิษฐานจิต เอาค่ะแต่เวลาเราขายคนต้องบูชาถ้าเกิดเขาได้ผลนะคะให้เขามาบูชาราคาเต็มหรือเราจะเปิดให้เขาเป็นตัวแทนก็ได้นะคะอ่ะโอเคสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไร วันนี้ขอตั้งจิตอธิษฐาน กับสินค้ามงคลชุดใหญ่นี้ กับสินค้ามงคลชุดใหญ่นี้ประกอบไปด้วยน้ำหอมพลังงานหินหกขวดหกขวดนะ และเทียนมงคลมั่งคั่งหกกลิ่นกระเป๋าดักทรัพย์กระเป๋าโกยทรัพย์หากข้าพเจ้ากำลังทำกิจการสิ่งใดอยู่ตอนนี้สิ่งที่ข้าพเจ้าทำมันดีหรือข้าพเจ้าอยู่ตอนนี้ ต้องการปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ภายในห้าวันนี้ หนึ่งถึงห้า วันนี้ขอให้เกิดปาฏิหาริย์จริงๆถ้าเทียนมงคลมั่งคั่งน้ำหอมพลังงานหินกระเป๋าดักทรัพย์กระเป๋าโกยทรัพย์มีอยู่จริงและพลังงานเด็ดจริงๆให้ข้าพเจ้าได้เจอคำว่าปาฏิหาริย์ผลลัพธ์แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ถ้าจริงจะกลับมาบูชาและจะบอกต่อ ถ้าจริงจะกลับมาบูชาและจะกลับไปบอกต่อผู้คนถ้าจริงจะกลับมาบูชาและจะกลับไปบอกต่อผู้คนหากไม่ได้ผลขอให้ข้าพเจ้าไม่มียอดไม่มีอะไรใดๆภายในห้าวันนี้ ไม่มียอดไม่มีอะไรใดๆในห้าวันนี้ไม่ต้องมีอะไรเกิดขึ้นให้มันเรียบง่ายนิ่งที่สุดเท่าที่เคยจะนิ่งได้ จบ ตั้งสัจจะอธิษฐานอธิษฐาน ก็คืออธิษฐาน ได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีคุณต้องรู้สึกแบบนี้เวลาคุณอธิษฐานได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีไม่ใช่อธิษฐานแล้วกูคาดหวัง อธิษฐานแล้วกูจะเอาให้ได้มันต้องได้สิวะไม่ใช่นี่อธิษฐานผิดอธิษฐานแล้วต้องรู้สึกว่าถ้าได้ก็จะเอาไม่ได้ก็ไม่เอา ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เซตเนี้ย ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นี่ราคาเต็มนะถ้าเราซื้อราคาเต็มก็ สองหมื่นแปดพัน น้ำหอมพลังงานหินพลังงานสากลทั่วโลกหินบ้านครูเยอะมากนะคะครูเป็นคนศรัทธาเรื่องหินมงคลกลิ่นความสุขต้องมีไม่ใช้ไม่ได้กลิ่นความสุขกลิ่นเรียกทรัพย์เรียกโชคนะคะ ค่ะอันนี้กลิ่นความสุขนะ อันนี้กลิ่นเรียกทรัพย์นะคะอันนี้กลิ่นรวยมหารวยกลิ่นเรียกงานเรียกออเดอร์ กลิ่นโชคฟุกกลิ่นเรียกเมตตามหานิยมเทียนมงคล เทียนมงคลมั่งคั่งหกกลิ่นอันนี้เด็ดมากนะคะถ้าคุณอยากรู้ว่าคำอธิษฐานจะเด็ดหรือเปล่าถ้าใครเป็นสายอธิษฐานสายมูเทียนต้องมีหกกลิ่นถ้าคุณจุดกลิ่นเดียวไม่เท่าไหร่พลังงานไม่คูณพลังงานน้อมนำกันหกกลิ่นเพราะแต่ละกลิ่นตอบหกด้านของชีวิต เราจะรวยด้านเดียวไม่ได้เราต้องมีทุกด้านของชีวิตไม่ต้องรีบบูชาเพราะว่าครูไม่รีบ ครูไม่ได้อยากขายคุณ